มนุษย์เราเกิดมานี่มีช่วงเจริญวัยแตกต่างกันไป วัยแรกเกิดถึงวัยเด็กนี่ก็ต้องลุกได้นั่งได้คลานได้ ช่วงวัยที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปีเขาเรียกว่าช่วงที่เจริญวัย วัยกำลังจะเติบโตอย่าง เต็มที่ ช่วงอายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ยถือว่าเป็นวัยรุ่น ช่วงนี้ร่างกายอาจจะไม่ โตแล้วแต่สมองเนี่ยก็จะ พัฒนาไปเรื่อยๆ พอถึงอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นี่ เป็นช่วงที่เซลล์ต่างๆเนี่ยหรือกล้ามเนื้อมันจะสลาย ลงไปเรื่อยๆอยู่ในช่วงวัยทอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่จำเป็นจะต้องออกกำลังกาย เพื่ออะไรครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ มันไม่สลาย หรือสร้างให้มันมาทดแทนที่มันไม่สลาย แต่ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยกล้ามเนื้อเรามันก็จะหายหายไปเรื่อยๆมันก็จะผอมเนื้อหนังแล้วก็จะเหี่ยว ร่างกายเราเนี่ยมันจะ แย่เลยนะครับจำเป็นต้องออกกำลังกายครับตั้งแต่อายุ สี่สิบ สี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับมันไม่สายครับผมอายุหกสิบแล้วครับ ผมยังออกกำลังกายครับเพื่ออะไรเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ร่างกายเราเนี่ยมันต้องแข็งแรงนะครับโรคภัยไข้เจ็บมันจะไม่ได้มาเบียดเบียนนะครับถ้ามีกล้ามเนื้อนะครับความแข็งแรงแล้วก็มีการเดินไปมาการทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยมันก็จะเป็นปกติแต่ถ้าเราปล่อยให้ร่างกายเรานี่โทรม แก่ไปเรื่อยๆเหี่ยวหลังค่อมอะไรต่างๆนานาเนี่ย สภาพร่างกายเรามันจะแย่นะครับเราต้อง ออกกำลังกายกินอาหารให้เป็นประโยชน์นะครับออกกำลังกายทุกวันนะครับเล่น weight training เล่น bodyweight หรือวิ่ง หรือเดินเร็วก็แล้วแต่นะครับต้องทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับพร้อมกับกินอาหารที่มันมีประโยชน์นะครับกินอาหารให้เป็นยานะครับอย่ากินอาหารให้มันอร่อยแล้วก็เพลินไปกับอาหารเนี่ยมันจะทำลายร่างกายเราอย่าลืมนะครับอายุมากขึ้นเราต้องควบคุมน้ำหนักและควบคุมน้ำตาลควบคุมอาหารกินอาหารให้เป็นประโยชน์ออกกำลังกายทุกวันนะครับร่างกายเราก็แข็งแรง นะครับต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อย่าลืมนะครับร้อยปี เป็นไปได้นะครับ ชีวิตเราเนี่ยมันอยู่กับร่างกายถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราก็ไปได้ไกลแต่ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรง เราก็จะจบหกสิบ เจ็ดสิบปีก็แล้วแต่หรือ ดูที่ร่างกายของใครของมันนะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายนะครับขอบคุณครับ